ยังมีอีกหลายสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่แม้แต่คนกรุงเทพเองเนี่ยก็อาจลืมไปแล้วว่ายังมีสถานที่นี้อยู่ครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วนะรู้สึกประทับใจจริงๆนะฮะ สังเกตได้จากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีความสวยงามแล้วก็มีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญนะฮะ พระประธานที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมองค์เล็กๆสีดำนั่นนะฮะ ชาวบ้านทั่วไปนะครับผมเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อแสนนะครับมีอายุประมาณ400ปีด้วยกันนะฮะส่วนพระประธานองค์ใหญ่นี้นะครับผมเขาบอกว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะฮะและก็ถูกสร้างมาพร้อมกับโบสถ์หลังนี้นั่นเองครับ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าความเคยชินแล้วก็วิถีชีวิตประจำวันของเรานั้นทำให้เราต้องหลงละเลยแล้วก็หลงลืมสถานที่สำคัญแห่งนี้ไปครับ ซึ่งทางสภากรุงเทพมหานครนะครับได้ตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะฮะจึงได้มีการอนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการท่องเที่ยวบางกอกใหญ่ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับผมและก็จะมีพิธีการเปิดโครงการนะครับผมที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารแห่งนี้นั่นเองครับ สำหรับโครงการท่องเที่ยวบางกอกใหญ่ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยมุ่งหวังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รวมถึงการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตความเป็นอยู่เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท้องถิ่นไว้
ทุกปีเนี่ยในปีงบประมาณของประจำปีของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีการเสนองบประมาณเข้ามานะครับในส่วนของสำนักท่องเที่ยวและกีฬางบประมาณที่ใช้อยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะเราเองนั้นมีการส่งเสริมในพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ละเขตเนี่ยมีจุดเด่นของแต่ละเขตงั้นกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็เลยจะสนับสนุนในส่วนของงบประมาณที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเที่ยวไปทั่วกรุงเทพมหานคร นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนั้น ได้มีการสนับสนุน
อยากจะให้ทางกทมครับมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้คนทั่วไปนี่เขาได้รู้ ว่าจุดไหนบ้างที่ควรจะไปศึกษาได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่ครับ แล้วก็จะได้ ไปพบไปเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเป็นสิ่งที่เก่าแก่หลายร้อยหลายพันปีมา แล้วจะได้นำไปเผยแพร่ให้พุทธศาสนิกชนอื่นๆเขาได้รู้และได้มาชมด้วย ครับครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับเขตบางกอกใหญ่นะครับผมเป็นเพียงแค่หนึ่งเขตในหลาย ๆ เขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเรานะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามาเที่ยวชมเป็นอย่างมากเลยครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่ากรุงเทพของเรายังมีอีกหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะที่คุณผู้ชมอาจจะมองข้ามไปครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปครับทางสภากรุงเทพมหานครของเรานะฮะจะมีการสนับสนุนให้เกิดโครงการดีๆเช่นนี้ออกมาอีกเรื่อยๆครับจะจัดการให้ทั่วเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเลยครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ